202อัลสตอม 4151
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีรถต้องสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านการลงจากรถให้ถูกต้องด้วยครับ
เข้ามาแรงอยู่
รถที่เป็นชานชาลาที่1เป็นรถธรรมดาเที่ยวรอบที่202ดาวส่งไปทางสถานีพิษณุโลกไปทางสถานีกรุงเทพมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ จากสถานีชานชาลาที่1เป็นรถธรรมดาเที่ยวรอบที่202ดาวส่งผู้โดยสารจากสถานีพิษณุโลกไปทางสถานีกรุงเทพ ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะอยู่ส่งผู้โดยสาร สถานีกองปรากฏทับกิจบึงบรเพชรปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ